สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาก
เดี๋ยวเป็นไม่ให้แล้วเป็น
ฝากเรือนจำไว้ด้วย นะแต่ว่าผมไปแล้วผมจะมา ตามสบายครับตามสบายครับ
ไม่ใส่น้ำแข็ง น้ำส้มนะ ไม่ใส่น้ำแข็ง
ทำไมพระก็ลูกไปหาเลยนะ รัฐบาล
แต่ต้องมาท้าวงไปไหนว่า เกษียณแล้วก็มาได้ จังหวะ
ใหม่ก็ได้
ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับณโอกาสนี้นะครับขอกราบเชิญ ท่านผู้ว่าการเรือนจำกลางนครปฐม ท่าน วงมานะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อ
กราบเรียนท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับท่าน นิมิตนะจันทราวิมลนะครับ กราบเรียนท่านคุณณัฐพลกาญจน ท่านผู้พิพากษาอาวุโส ท่านปลัดจังหวัดนะฮะท่านชัยพัฒน์ไหนละนู่นนะครับ ท่านพลตำรวจตรีณรงค์ชัยวงศามีนะครับพร้อมทุกนายนะฮะแล้วก็ พลตำรวจตรีมานิดอยู่ไหนแล้วเนี่ย มาเพื่อรับโอ้โหเอ้ยจำมองเห็นครับก็ท่านอดีตข้าราชการเรือนจำกลางนครปฐมแล้วก็ข้าราชการอดีตข้าราชการกรมราชทัณฑ์นะครับ เพื่อนๆน้องๆข้าราชการเรือนจำกลางนครปฐมที่รักทุกคนแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ เยอะเหลือเกินผมลำดับไม่แทบไม่ถูก วันนี้เนี่ยนะฮะเราจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆเขาก็จะจัดงานให้ผมนั่นแหละเพราะว่าผมก็จะเป็นหนึ่งใน6คนที่อยู่ตรงนี้ท่านคงจะเห็นว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยขึ้นมา กราบเรียนทุกท่านก่อนว่าเราในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเนี่ย ก็คงจะต้องมีวันนี้สักวันหนึ่งนะครับผมกับท่านปลัดจังหวัดเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะฮะเป็นรุ่นเกษียณพร้อมกันเหมือนกันนะครับเราก็น้องๆก็เลยจัดงานนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเราก็จะมีข้าราชการ อีก5ท่านนะครับของที่นี่นะฮะเกษียณพร้อมๆกับผมรวมทั้งหมดก็6คนนะครับก็คงจะต้อง ทำอะไรทุกอย่างหนึ่งเพื่อให้มันเป็นความหมายขึ้นมานะครับก็เท่านี้แหละครับผมคงไม่พูดอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเอา พิธีกรก็เริ่มกับพิธีการไปเลยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญนะครับขออนุญาตครับวันนี้มีท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้จัดการเป็นจำนวนมากนะครับบางท่านก็มีสิ่งของนะครับเพื่อจะมามอบนะครับเพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้จัดการเรือนจำนะครับท่านที่ยังไม่ได้มอบนะครับที่นำมาด้วยครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับณโอกาสนี้เลยครับบนเวทีครับสองท่าน
หัวหน้า
ราชการที่
ปิยะ
ที่ชะอำครับมาไม่ได้หัวหน้าปิยะมณีสิทธิ์
อ๋ออ้าวสมศักดิ์มาท่านชายอยู่ไหน มา
เชิญครับ
มีท่านอดีตผู้บัญชาการ
นะครับท่านอดีตอยู่นี้นะครับ ครับท่านที่สองนะครับท่าน หัวหน้าฝ่ายควบคุมแดนสองนะครับท่านสุวรรณทัพสิงห์นะครับ แดนห้านะครับขออนุญาตครับท่านต่อไปครับหัวหน้าสมศักดิ์ยุรศักดิ์นะครับหัวหน้าสมศักดิ์ยุรศักดิ์ ท่านประจำฝ่ายรักษาการอีกท่านหนึ่งนะครับ ครับขอเสียงปรบมือนะครับ นครปฐมนะครับที่ปี2 ปีที่ผ่านมานะครับ
แขกผู้มีเกียรติที่มา
กลางสมุทรสงครามนะครับเรือนจำกลางลพบุรีนะครับท่านเป็นอดีตผู้จัดการหลายเรือนจำนะครับ อยู่บนเวทีทั้งหมดครับ รวมทั้งของที่ระลึกด้วยนะครับรวมทั้งของที่ระลึกด้วย นะครับทีมงาน
มูลค่า ถุงละ 5,000 บาท2 ถุงก็ 10,000 บาทนะครับท่านครับ ไม่ต้องใช้นะเอาไปเก็บไว้ที่สน.
และอีกสองท่านมาไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะเก็บให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้นะครับยังมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่เพิ่งมานะครับท่านผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กสตรีนะครับท่านนำของรางวัลที่จะมามอบให้
มีไหมครับมีไหมครับที่ไม่มี ขอบคุณครับเดี๋ยวยังมีตกค้างกาแฟ400กาแฟกล่องละ400 บาทครับท่านเอามาแจกบาทไม่ทราบนะกินแล้วมีอาการพิษเนี่ย
ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่กรุณามาให้เกียรติมาในวันนี้นะครับแล้วหลายๆกลุ่มที่ผมยังไม่ได้ทักเลยมีเพื่อนอำนวยสินหลายท่านนะครับแล้วก็ น้องๆที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษปทุมนะครับก็มาเยอะเลยนะฮะ นั้นก็ ผมยังเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรก็เรียกมา ใช้งานได้นะฮะถึงแม้ว่าอายุถึงวัยนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีไฟอยู่นะครับยินดีที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการคือยังไงก็คงต้องกลับมานครปฐมนะเพราะว่ารู้สึกว่าต้องกลับมาประชุมทุกเดือนนะครับฉะนั้นในโอกาสที่ท่านทั้งหลายให้เกียรตินะให้เกียรติไว้วางใจที่ผมมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ในช่วง1 ปี 7 เดือนเนี่ยนะครับเรือนจำไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วกราบเรียนเลยว่าเราทุกคนในราชการในเรือนจำกลางนครปฐมเนี่ยทุกคนทำงานหนักนะครับแล้วก็เราปิดทองหลังพระมาตลอดนะฮะ คือหน้าที่ของพวกเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ดูแลไม่ให้นักโทษ หนีออกไปจากข้างนอกออกไปข้างใน
พี่ๆครับเพื่อนๆครับน้องๆครับวันนี้ มันไม่ใช่วันกล่าวอำลานะเพียงแต่ว่าเรามานัดเจอกันแล้วมาทานข้าวกันท่านผบ.เนี่ยไปชั่วคราวไม่ได้ไปทั้งคืน คุณนายมาไม่ใช่เนี่ย อยู่กับคุณนายนะครับ ครับแล้วมาเยี่ยมเราบ่อยๆครับก็โอกาสนี้ครับไม่มีอะไรที่จะได้ครับขออนุญาตเกี่ยวเข้าไปนะ งานแต่งงานนะ ลงไปใช้ให้พรท่านขอให้ท่านผบ.จงมีความสุขตลอดไปครับกรุณายืนครับผม ใช่โย ใช่โย ใช่โยโดนตีไม่ทัน ขอบคุณครับ
มาแบบเร็วเลย
ทำตัวแบบผมสินะครับแล้วชีวิตจะมีความสุขไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนะฮะเอาไหนๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงสักหนึ่งเพลงเอามิวสิกเริ่มเลยครับ พ่อผมร้องเองพ่อร้องเองพ่อร้องเอง มันมีความหมายนะครับ พรหมลิขิตบันดาลชัก พา คนให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอจะลอยแก่เนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจยังเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกล คงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปราบใจ ยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพักกันไปจนให้คลาดคลา คนขวานี่ลูกสาวคนโตนะครับเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็คนเล็กอยู่ซ้ายมือเป็นนิสิตแพทย์นะครับอยู่ปี 3ครับ ก็เราก็มีกันอยู่แค่นี้แหละครับ เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใคร่บูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มารวมกัน คนสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่จะผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเติมล้นทั้งยังโดนเธอให้กับฉัน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ ท่านผู้การ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณครับโอ้เพื่อนรักมาจากอเมริกาขอบคุณคุณอาครับขอบคุณครับ เชิญท่านผู้การโอ้พี่ขอบคุณพี่นรงชัยฮะขอบคุณครับพี่คุณนายขอบคุณครับขอบพระคุณครับ คุณหมอหมอเล็ก ใจใหญ่ ขอบคุณทุกท่าน
ร้องเพลงเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเอาขึ้น YouTube ให้
ขอบคุณครับ
เป็นครอบครัวอบอุ่น
ขอบคุณครับ
มีอะไรฝากไว้ฝากไว้
ฝากความจำไว้ด้วยครับนะถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็เชิญนะครับ